มาต่อกันที่ part ที่สองนะคะที่ Flensburg นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเย็นเราก็มาเดินเที่ยว Jahrmarkt กันนะคะ ก็พาเด็กๆกันมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาหาอะไรกินนะคะ เป็นแบบของหวานกรุบกริบกรุบกริบนะคะ แล้วก็พาเด็กๆมาเล่นเครื่องเล่นนะคะ ซึ่งมินอ่ะก็ได้ขึ้นเครื่องเล่นกับน้องโจลีนด้วยนะคะ ที่เป็น roller coaster นะคะ ก็เป็นแบบ พอรอบเดียวพอเลยจริงๆนะคะ เราจะไม่มีรอบสองแล้วพอแล้วนะ เออ มันก็สนุกดีนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเหมือนงานวัดบ้านเราเลยนะคะ ก็คือเนี่ยมีคีบตุ๊กตานะคะ แล้วก็มียิงปืน มีบิงโก มี เอ่อจับฉลากอะไรแบบนี้นะ เออ ก็น่าสนุกนะคะ ก็เป็นงานวัดของเขานะคะ ก็สำหรับเด็กๆนะคะ ก็ มันจะมีทุกปีนะคะ แล้วก็ทุกเมืองก็จะมีแต่ว่าแต่แต่ละเมืองก็อาจจะ แต่ละเดือนอะไรเนี่ยเดือนคนละเดือนกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะต้องติดตามกันเอานะคะว่า เพื่อนๆอยู่ที่เมืองไหนนะคะ แล้วก็มีในช่วงเวลาไหนนะ ส่วนร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายขนมปังทอดอะไรแบบนี้นะ เออ มันจะเรียกว่ามุตเซนนะคะ หรือว่าเราอ่ะจะเรียกว่าขนมปังปลาปลาท่องโก เออ เพราะว่าลักษณะมันจะเป็นแบบเล็กๆนะคะ เหมือนปลาท่องโกบ้านเรา แต่ว่าที่เนี่ยเขาอ่ะจะกินโดยการแบบว่าโรยช็อกโกแลตหรือว่าจะโรยเป็นแบบผงน้ำตาลแบบละเอียดนะคะ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ บางคนก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันก็จะหวานนะเนาะ เออ แล้วแต่เพื่อนชอบเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นอันนี้นะคะ ให้เด็กๆได้เล่นนะคะ อันนี้ก็จะสบายผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ยืนรอเด็กๆเอาอย่างเดียวพอนะ
นี่นะคะ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ชลอสนะคะ นี่มีริมน้ำด้วยบรรยากาศดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปบริเวณข้างในกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เข้าไปด้านในได้หรือเปล่านะ เออ มันก็เหมือนมีร้านอาหารมีให้นั่งดื่มอะไรอย่างนี้ชิลๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
แต่ตอนนี้นะคะอยู่ที่วัดซาเลเบินนะคะ ก็เป็นหาดทะเลตรง Flensburg นะ นี่ก็ อากาศดีนะคะ คนมา นั่งพักนอนพักอาบแดดกันนะคะ แล้วก็เป็นท่าเรือด้วยก็คือ คนที่เดนมาร์กหรือว่า หรือว่าจาก Flensburg อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มาจอดเรือกันบริเวณนี้กันด้วยนะคะอืม ไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะริมหาด ก็บริเวณ หาดนี้นะคะ ตรงวัดสันเลเบิร์นเนี่ย มันก็คือฝั่งที่เราเห็นฝั่งนี้เนี่ยบ้านตรงนี้นะ ก็คือเป็นตะเข็บชายแดนของเดนมาร์กแล้ว แล้วก็ที่เราอยู่บริเวณนี้ก็คือ Flensburg Germany นะคะ ก็ Amazing มาก คือมันเป็นแบบใกล้กันมากเลยนะคะ นี่ เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ ก็เพื่อนๆก็มาเที่ยวกัน เราก็มาเที่ยวนะคะ ใช้เวลาในวันหยุดให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ อาจจะรถติดนิดนึงนะ